คุณเป็นหนึ่งวงมาเกตเชิญพบแพทย์ห้องเบอร์สองค่ะ เชิญเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณเป็นหนึ่งครับ เป็นยังไงมานะครับวันนี้
เป็นไข้ครับ
เป็นไข้เนาะ มีอาการอย่างอื่นอีกไหมครับ
อืมไม่มีก็ไอไอครับ
ไอเนาะ แต่ดูไม่ค่อยสดชื่นเนาะ
ครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวหมอตรวจหน่อยนะครับ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวอาปากนิดนึงนะครับ อ่า เงยหน้านิดนึงนะครับ โทษนะครับ นิดนึง อึ๊บ โอเค อ่า ถ้าอย่างนี้นะครับ ลักษณะคอก็ไม่ได้แดงมากนะครับ น่าจะเพิ่งจะเริ่มเป็นหวัดนะครับ เดี๋ยวหมอจะสั่งยาให้นะครับ อ้าว คุณเป็นหนึ่งครับ มาอีกแล้วนะครับ
ครับ ไม่หาย
ครับ ไม่หายหรอครับ อาการเป็นยังไงนะครับ
เหมือนเดิมครับไอเหมือนเดิม
อ๋อ ครั้งที่แล้วคือมันหายไปแล้วแล้วมันเป็นอีกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม งั้นเดี๋ยวหมอตรวจอีกทีนะครับ ครับผม อ่ะ อ้าปากนะครับ โอเค ครับผม อ่ะ อ่า ก็เป็นหวัดเหมือนเดิมนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวหมอจะให้ยาไปนะครับ ครับเชิญครับ อ้าว คุณเป็นหนึ่ง มาอีกแล้วเหรอครับ
ไม่หายครับ
ไม่หายอีกแล้วเหรอครับ อืม เป็นอาการเป็นยังไงนะครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเลยเนาะอืม
ครับ
เอ๊ะ ทำไมไม่หาย อ่ะ เดี๋ยวหมอตรวจอีกทีนะครับ อ่ะ อ้าปากนิดนึงนะครับ ปากนะครับ เออ อืม โอเค เหมือนเดิมนะครับนะ หมอให้ยานะครับ ครับ เรียบร้อยครับ รับยาครับ
ยังไม่หายนะ
อ้าว
ครับ
คุณเป็นหนึ่งอีกแล้วเหรอ
ไม่หายสักทีครับคุณหมอ
ไม่หายแล้วเหรอ
ครับ
เหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับอืม
เหมือนเดิมครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ตรวจใหม่อีกทีครับ อ่ะ อ้าปากครับ อืม เหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวหมอให้ยาไปใหม่นะครับ กินยาตรงอยู่เนาะ
ครับ
ครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ รับยาครับ ครับ คุณเป็นหนึ่งอีกแล้วเหรอครับ
ใช่มาอีกแล้วไม่หายสักที
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว เบื่อเว้ย
เบื่อ
ครับ ทำอย่างนี้สามเวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหารนะครับ
พอไหมครับหมอ พอไหมครับ
โอ้สุดยอดครับ ดีมากเลยครับ